ห้ามใช้ปุ๋ยคอกในกรุงเทพสมัยรัชกาลที่ 5 กรุงเทพมหานครหรือว่าเกาะรัตนโกสินทร์ในสมัยรัชกาลที่ 4 รัชกาลที่ 5 และรัชกาลที่ 6 เนี่ยมีลักษณะผสมผสานกันระหว่างพื้นที่เมืองกับพื้นที่ชนบทและเกษตรกรรม ก็มีพื้นที่เกษตรนะครับแทรกเข้ามาอยู่ในพื้นที่เมืองเป็นพื้นที่ขนาดใหญ่ทีเดียว และแม้แต่บ้านเรือนของขุนนางหรือว่าผู้มีอันจะกินทั้งหลาย ก็มีลักษณะเป็นบ้านสวนนะครับ ก็คือเป็นบ้านที่มีพื้นที่เพาะปลูกเอาไว้กินใช้เองหรือแม้กระทั่งขายออกไป กินพื้นที่กว้างใหญ่ มีพื้นที่เกษตรกรรมมาอยู่ในพื้นที่เกาะรัตนโกสินทร์เป็นจำนวนมาก แต่ว่าในช่วงที่ผมกล่าวถึงรัชกาลที่ 4 รัชกาลที่ 5 และต่อเนื่องถึงรัชกาลที่ 6 เนี่ยการเปลี่ยนแปลงพื้นที่แบบเมืองเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมาก ดันเอาพื้นที่สวนให้มีขนาดเล็กลง หรือย้ายออกไปอยู่ในพื้นที่นอกเมือง แต่ว่าการเปลี่ยนผ่านนั้นไม่ได้เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วครับ ค่อยๆเปลี่ยนผ่าน แล้วเมื่อมีคนเข้าไปอยู่ในพื้นที่สวนต่างๆมากขึ้น พื้นที่แบบเมืองขยายตัวมากขึ้น มันเริ่มมีความขัดแย้งกันครับ ถามว่าขัดแย้งเนี่ยขัดแย้งจากอะไร ก็ขัดแย้งจากพฤติกรรมหรือวิถีชีวิตแบบบ้านสวนและการทำเกษตรกรรม ขัดแย้งกับวิถีชีวิตแบบเมือง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการใช้ปุ๋ยสำหรับการเพาะปลูก เรื่องปกติครับเราต้องใช้ปุ๋ยแล้วก็สมัยก่อนก็เป็นปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยอินทรีย์แน่นอนว่าแม้ว่าจะมีคุณสมบัติที่ดีเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมแบบที่เรามองอยู่ทุกวันนี้ แต่สิ่งสำคัญอีกประการหนึ่งทางด้านลบก็คือมีกลิ่นเหม็นครับ แล้วความขัดแย้งตัวนี้จึงมีประกาศในสมัยรัชกาลที่ 5 เพื่อจะบริหารความขัดแย้งตัวนี้อย่างเหมาะสม โดยเอาพื้นที่เมืองเป็นหลัก แล้วก็บังคับให้พื้นที่สวนที่อยู่ในพื้นที่ที่คาดการณ์ว่าจะขยายตัวเป็นพื้นที่เมืองเนี่ย มีการจัดการแบบที่เป็นมิตรต่อการขยายตัวของพื้นที่เมือง คือการห้ามใช้ปุ๋ยที่มีกลิ่นเหม็น เป็นประกาศที่เรียกว่ากฎข้อบังคับด้วยเรื่องไร่หรือสวนผักที่ใช้ปุ๋ยบริหารในกรุงเทพ มีคำสำคัญนี้ครับคำว่าปุ๋ยบริหาร ผมเจอหลายคำในกฎข้อบังคับอันนี้นะครับ แต่พยายามไล่หาคำว่าปุ๋ยบริหาร คำว่าบริหารเนี่ยคืออะไรผมหาไม่เจอครับ ใครทราบช่วยพิมพ์ไว้ใต้ลิงก์ให้หน่อยนะครับ เราจะได้ขยายความรู้กันต่อไป แต่ผมเล็งเห็นว่าคำว่าปุ๋ยบริหารเนี่ยเป็นคำเดียวกันครับ คือปุ๋ยบวกกับคำว่าบริหาร แล้วเป็นเหมือนกับว่าเป็นปุ๋ยประเภทที่เป็นปุ๋ยคอกปุ๋ยอินทรีย์ที่ส่งกลิ่นเหม็นนะครับ ผมขออนุญาตใช้ความหมายนี้ในคลิปนี้ก่อนนะครับ ประกาศนี้หรือกฎข้อบังคับนี้เนี่ยมีข้อความว่า พระเจ้าน้องยาเธอกรมหลวงนเรศวรฤทธิ์เสนาบดีกระทรวงนครบาลขอประกาศให้ทราบทั่วกันว่า ด้วยตามข้อความมาตรา 21 ในพระราชกำหนดสุขาภิบาลกรุงเทพรัตนโกสินทร์ศก 116 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้เสนาบดีกระทรวงนครบาลตั้งกฎข้อบังคับเพื่อประโยชน์ความจำเป็นที่สำหรับจะได้จัดการให้เป็นไปตามข้อความในพระราชบัญญัติได้ ในเมื่อได้ปรึกษาด้วยเจ้าพนักงานแพทย์และนายช่างสุขาภิบาลเห็นพร้อมแล้วนั้น ข้อความนี้ได้ระบุไว้ชัดเจนว่าเป็นการบริหารจัดการพื้นที่เมืองครับเพราะประกาศโดยเสนาบดีกระทรวงนครบาลแล้วประกาศตัวนี้ อยู่บนฐานของพระราชกำหนดสุขาภิบาลกรุงเทพก็คือการบริหารจัดการพื้นที่เมืองของกรุงเทพมหานครที่ได้ปรึกษากับหมอและนายช่างสุขาภิบาลและวิศวกรแล้วก็คือพูดถึงเรื่องของความปลอดภัยแข็งแรงและเรื่องของสุขอนามัยเป็นหลักนะครับข้อความต่อจากนั้นระบุเกี่ยวข้องกับการทำไร่หรือสวนผักในกรุงเทพไว้ว่า บัดนี้เห็นว่าการทำไร่หรือสวนปลูกผักอยู่ริมถนนหลวงในกรุงเทพนั้น ใช้ของโสโครกที่เน่าเหม็นเป็นปุ๋ยบริหาร กระทำให้เป็นที่น่ากลัวเกิดโรคพยันตรายแก่ชนทั้งหลายที่ตั้งบ้านเรือนอยู่ในตำบลที่ใกล้เคียงและเป็นที่รำคาญแก่มหาชนที่เดินทางทั่วไป จึงได้นำข้อความกราบบังคมทูลพระกรุณาทราบใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทแล้ว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานพระบรมราชานุญาตให้เสนาบดีกระทรวงนครบาล ตั้งกฎข้อบังคับ ด้วยการใช้ปุ๋ยในเขตแขวงกรุงเทพและให้รีบใช้กฎข้อบังคับนี้ในทันทีดังข้อความต่อไปนี้ ข้อ 1 ในเขตกรุงเทพมหานครกำหนดโดยฝั่งตะวันออกแห่งลำน้ำเจ้าพระยา ในระหว่างคลองสามเสนกับตำบลบางคอแหลมตรงสุดถนนเจริญกรุง ยืนขึ้นไปจากแนวฝั่งแม่น้ำ160 เส้น ตลอดไปทุกตำบลนั้น ห้ามไม่ให้เจ้าของที่หรือผู้อยู่ในที่ดินอันเป็นไร่หรือสวน ใช้อุจจาระมูลสัตว์ปลาเน่าข้าวบูด หรือสิ่งอื่นๆที่เน่าเหม็นทำปุ๋ยในการเพาะปลูกเป็นอันขาด ข้อที่1ครับได้ระบุพื้นที่ที่บังคับใช้ กฎข้อบังคับนี้ กฎข้อบังคับนี้คือห้ามใช้ปุ๋ยคอกนะครับพูดง่ายๆตรงไปตรงมาก็คือปุ๋ยอินทรีย์ทั้งหลายที่ใช้ สารอินทรีย์หรือใช้ของเหลืออันเกิดจากใช้ชีวิตของมนุษย์ซึ่งณเวลานั้นก็มีแต่สารอินทรีย์ทั้งนั้นครับไม่ว่าจะเป็นมูลสัตว์เน่านะครับปลาเน่าข้าวบูดและอื่นๆที่เป็น ของเหลือจากวิถีชีวิตปกติซึ่งเป็นของธรรมชาติของอินทรีย์อยู่แล้วเอามาหมักนะครับแล้วก็ทำให้เกิดการเกิดแร่ธาตุต่างๆที่เป็นประโยชน์ต่อพืชก็เป็นปุ๋ยนะครับเป็นปุ๋ยหมักเป็นปุ๋ยคอกที่มีกลิ่นเหม็น ของแบบนี้เป็นเรื่องปกติที่ใช้กันในพื้นที่เกษตรทั่วไปนะครับแต่ว่า พอกรุงเทพขยายตัวขึ้นในพื้นที่ตลอดแนวแม่น้ำเจ้าพระยาขึ้นไป160เส้นในเกาะรัตนโกสินทร์นะครับตั้งแต่คลองสามเสนถึงตรงสุด ตัวของถนนเจริญกรุงเนี่ยแล้วก็ขึ้นไป160เส้นตามแนวแม่น้ำเฉพาะฝั่งกรุงเทพอย่างเดียวเนี่ยเลยห้ามใช้ปุ๋ยพวกนี้เพราะว่าเป็นพื้นที่ที่มีการขยายตัวของพื้นที่เมืองเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากมีบ้านเรือนมีชุมชนมาตั้งเพราะฉะนั้นถ้ายังทำการเกษตรแบบเดิมก็จะส่งผลกระทบนะเมื่อก่อนไม่ได้ส่งผลกระทบมากนักเพราะว่าความหนาแน่นของประชากรยังต่ำอยู่แต่ว่าพอมีการขยายตัวของประชากรเมืองเพิ่มมากขึ้นแน่นอนบริเวณนี้นะครับที่กำหนดไว้เนี่ยเป็นแหล่งที่ตั้งของการเพิ่มของประชากรเมือง จึงไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตวิถีแบบเดิมที่ ส่งกลิ่นเหม็นแล้วไม่ได้ส่งผลกระทบต่อชีวิตของประชาชนแบบชนบทและเกษตรกรรมที่ยังมีความหนาแน่นต่ำลมพัดขึ้นมากลิ่นเหม็นมามันก็ กระจายหายไปในอากาศหรือว่าละลายหายไปในอากาศไม่เดือดร้อนคนนักเพราะคนยังน้อยยังอยู่ห่างกันค่อนข้างมากนะครับพออยู่กันหนาแน่นมากขึ้นก็ไม่ได้แล้วนะครับ ต่อมาข้อ2ครับจากการบังคับใช้พื้นที่นี้แล้วเนี่ยใครมีอำนาจในการที่จะตรวจสอบดูแลและทำการจับกุมผู้กระทำผิดนะครับข้อ2บอกว่าให้กรมกองตระเวนมีอำนาจเข้าตรวจค้นไร่หรือสวนที่ทำการเพาะปลูกสงสัยว่าใช้ปุ๋ย ของเน่าเหม็นหรือของโสโครกในกำหนดเขตที่ดินตามที่ได้กล่าวแล้ว ถ้าพบเห็นปุ๋ยชนิดใดชนิดหนึ่งซึ่งเป็นของต้องห้าม ก็ให้บังคับให้ผู้มีความผิดนั้นทำให้หายกลิ่นเหม็นหรือนำไปทิ้งเสียให้พ้นด้วยกันกับทั้งสิ่งที่รองรับปุ๋ยอันเก็บไว้นั้นด้วย ก็ให้กรมกองตระเวนนะครับคือกรมกองตระเวนเนี่ยพัฒนามาเป็นกรมตำรวจในสมัยปัจจุบันนะครับมีหน้าที่เข้าไปตรวจสอบตรวจค้นนะครับแล้วก็ถ้าพบก็บังคับให้เอาไปทิ้งไม่ได้ มีการลงโทษณครั้งแรกที่พบแต่ข้อต่อมาครับข้อ3ถ้ายังทำต่อบอกว่าผู้ใดผู้หนึ่งทำการเพาะปลูกใช้ปุ๋ยของเน่าเหม็นบริหาร ไม่กระทำตามกฎข้อบังคับนี้ให้มีโทษปรับเงินไม่เกิน40 บาท หรือยังขืนกระทำผิดข้อห้ามอยู่ต่อไป ก็ให้ปรับเงินไม่เกินวันละ20 บาททุกวันไปในเวลาเมื่อขืนกระทำผิดต่อไปนั้น ประกาศมาณวันจันทร์ที่1ตุลาคมรัตนโกสินทร์ศก119ลงนาม นเรศวรฤทธิ์เสนาบดีกระทรวงนครบาล จากกฎเพียงแค่3ข้อนะครับเราก็สามารถถ่ายทอดได้ว่าณเวลานั้นในพื้นที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาในเกาะรัตนโกสินทร์ตั้งแต่ คลองสามเสนลงไปจนถึงสุดของตัวของถนนเจริญกรุงนะครับเป็นพื้นที่ที่มีการเพิ่มขึ้นของประชากรอย่างหนาแน่นก็แน่นอนริมแม่น้ำเจ้าพระยาครับมีคมนาคมขนส่งดีแล้วก็มีแหล่งน้ำนะครับที่สามารถที่จะเป็นน้ำอุปโภคและเพื่อการบริโภคสำหรับพื้นที่เมือง ได้เป็นอย่างดีก็เป็นพื้นที่ที่มีการขยายตัวของประชากรเพิ่มมากขึ้นจนต้องเปลี่ยนแปลงจากการเป็นพื้นที่เกษตรตามวิถีปกติที่ใช้วิถีชนบทและเกษตรกรรมใช้ปุ๋ยอินทรีย์ต่างๆในการส่งเสริมการเพาะปลูกนะครับให้มีผลิตผลดีเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะใช้ในรูปแบบเดิมได้อีกต่อไป จึงประกาศพื้นที่นี้แน่นอนครับนี่คือพื้นที่เมือง ตามที่ได้กำหนดเอาไว้ ก็เห็นภาพชัดเจนครับว่าเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนแล้วก็มีกฎของเมืองนะครับเข้ามาทำให้ชีวิตเมืองเนี่ยสามารถอยู่ได้โดยไม่ได้รับผลกระทบจากกลิ่นเหม็นจากวิถีที่แตกต่างจากเมืองก็คือชนบทและเกษตรกรรม วันนี้ก็ต้องลาไปแค่นี้แล้วพบกันใหม่ใน episode ต่อๆไปสวัสดีครับ